สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาชวนทำขาหมูนะคะ ซื้อกินก็แพงนะ แล้วก็ไขมันเยอะด้วย วันนี้เดี๋ยวเราจะเอาขาหมูนี้ไปทอดก่อนนะ ไปทอดเอาน้ำมันออกก่อนนะ รีดน้ำมันก่อนเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็มาดู การต้มนะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ นี่ค่ะ เครื่องสามเกลอก็จะมีกระเทียม รากผักชี แล้วก็พริกไทยเม็ดนะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นเครื่องพะโล้ ปกติทั่วไปเลย เราซื้อเป็นซองมันจะมีมาอยู่แล้วนะ เราก็จะใส่ในหม้อนี้ไว้เลยนะคะ เดี๋ยวทอด ขาหมูเสร็จแล้วเราก็จะใส่ในนี้ เดี๋ยวเครื่องปรุงเดี๋ยวมาดูอีกทีว่ามันมีอะไรบ้าง จะใส่อะไรลงไปบ้างนะคะ ตอนนี้น้ำก็เดือดแล้วเนาะ เดี๋ยวจะใส่ ตัวนี้เข้าไปละ อืม บางทีเขาก็จะมีเป็นเป็นห่อ นะคะ แต่ว่านี้เราซื้อมาเป็น เป็นซองแบบนี้นะคะ มันจะมีผงแยกมานะ อืม น้ำมันเราก็เริ่มร้อนแล้ว เราจะทอดขาหมูแล้วนะ อืม เดี๋ยวดู ขาหมูของเราอาจจะต้องซับน้ำนิดนึงนะทุกคน อืม เพื่อที่จะไม่ให้มันแตกเนาะ ซับน้ำออกนิดนึง เราจะทอดให้เอาน้ำมันออกไปก่อนเนาะ เออ ไม่ให้มันเลี่ยน บางทีข้าวขาหมูบางที่นะมันแบบ มันเยิ้มอ่ะ อืม กินแล้วก็รู้สึกผิดเนาะ แต่เนี้ยถ้าเราทอดเอาน้ำมันออกไปบ้างนะ จะอร่อยมากๆเลย แล้วเนื้อหมูมันจะหอมมากนะคะ แล้วก็หนังมันก็จะฟูด้วยนะ อ่า นี่ก็เป็นเครื่องปรุงนะคะ ก็จะมีซอสปรุงรส ซีอิ๊วขาวเห็ดหอม นะคะ แล้วก็น้ำมันหอย แล้วก็ ซีอิ๊วดำที่แต่งสีให้มันสวยงามนะคะ อัตราส่วนทุกอย่างเดี๋ยวจะใส่ไว้ใต้คลิปให้สำหรับขาหมู หนึ่งขานะคะ อันนี้จะใช้ขาหลังนะ เขาบอกว่าเนื้อมันจะเยอะ ใช้ขาหลัง นะคะ อ่า เดี๋ยวจะใส่เครื่องปรุงตรงนี้เข้าไป แล้ว หลังจากนั้นก็เดี๋ยวเราพอหมูเรา ขาหมูเราได้ที่แล้ว ทอดโอเคละ เดี๋ยวเราก็จะเอาใส่ขาหมูเข้าไป แล้วก็ตุ๋นลงไปเลยค่ะ ประมาณ ชั่วโมงหนึ่งเลยอะนะคะ อืม ใส่ลงไปเลยนะคะ มีน้ำตาลด้วยนะ เออ ลืมบอก เมื่อกี้ มีน้ำตาลด้วย อันนี้เราจะใช้น้ำตาลจากหญ้าหวานนะ ถ้วยนี้เราก็ล้างแล้วล่ะ เออ ใส่เครื่องปรุงลงไปแล้วนะ ขาหมูก็เกือบจะได้ที่ละ เห็นไหม ขาหมูด้านหนึ่งได้ที่แล้ว เดี๋ยวรออีกด้านหนึ่งเนาะ ค่ะ ขาหมูเราก็น้ำมันก็ลีนออกไปมากแล้วนะ เออ จากน้ำมันนิดเดียวนะ ตอนนี้ก็น้ำมันก็เริ่มเพิ่มขึ้นแล้วนะ เออ เดี๋ยวเราก็จะ เอาขาหมูตัวเนี้ยไปต้มละ นี่ น้ำนี่ก็พร้อมแล้ว อ่า เดี๋ยวเราจะยกขาหมูไปแล้วนะ โอเค
ขนาดขนาดนั้นเสีย
เราใส่แค่เบอร์ M เบอร์ S
ไม่คือ คือหัวไหล่มันโอเคมันได้
เราใส่เบอร์ M
คุณเอาใส่ในนี้สิ
ค่ะ หลังจากที่เราต้มขาหมูแล้วเนาะ ก็ประมาณ ถ้าให้มัน ให้มันแบบ คือละลายในปากเลยนะ ประมาณสามชั่วโมง อืม ทานอร่อย นี่ได้มาแล้ว เห็นไหม จะดูเลยว่าเวลาเราทอดลงไปเนี่ย ไขมันจะน้อยมากเลยนะ เนี่ย ไขมันเหลือแค่เนี้ย เนี่ยดูหนังนะ นี่ เราเลาะออกนิดเดียวเอง ถ้าใครไม่ต้องการมันนะ เนี่ย ถ้าเกิดว่า ถ้าเราไม่เอาไปทอดนะ ไขมันจะเยอะกว่านี้อีกนะ อืม นี่ หนังนะ อ่า อันนี้เนื้อ หลุดเลยแหละ อืม ขอทุบนิดนึงก่อนนะ อืม อย่างนี้เลย เอามันออกไปเลย เนื้อกับหนัง อืม ใครต้องการแบบนั้น เราชอบแบบนั้นเลยนะ อืม นี่เลยค่ะ เนื้อหนังนะ ไขมันออกไปเลย ใช้ขาหลังนะทุกคน เนื้อเยอะ ไขมันน้อยมาก อืม นี่เลยนะ อ่า ประมาณนี้เลย แล้วก็จะมี ผัก คะน้า อืม เห็ดหอมนิดนึง นะคะ เดี๋ยวก็ตักน้ำราดนิดนึง
อะไร
ใครต้องการน้ำนิดนึง อืม นี่ค่ะ แล้วก็จะมีผักกาดดองนะคะ มีผักกาดดองด้วยนะคะ เสร็จแล้ว ข้าวขาหมูของเรา พร้อมทานแล้วค่ะ ค่ะ ข้าวขาหมู ทำง่าย แต่ใช้เวลา แต่ถ้าอร่อย ถูกใจ สูตรนี้เลยนะคะ แบ่งปัน หากใครชอบก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ